คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าเราควรที่จะใช้ Time Frame เท่าไหร่ในการเทรดดี และ Time Frame ในการเทรดเท่าไหร่ถึงจะเป็น Time Frame ที่ดีที่สุดนะครับ ในวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงภาพรวม Time Frame ว่าเราควรที่จะใช้ Time Frame เท่าไหร่ดี ถึงจะเหมาะสมในการเทรดมากที่สุด แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปทำความเข้าใจในเรื่องนี้ ผมอยากที่จะฝากโฆษณาของเราก่อนนะครับ หากคุณผู้ฟังกำลังมองหาโบรกเกอร์ที่มีสเปรดต่ำ swap ฟรี มีโบนัสเงินฝาก 100%ฝากถอนเงินเร็ว และเป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือ ต้อง FBS เลยครับ โบรกเกอร์ partner ใหม่ของเรา ถ้าหากว่าคุณผู้ฟังนั้นเปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FBS ภายในลิงก์ใต้วิดีโอนี้ เตรียมพบกับของขวัญต่างๆ มากมายเลยนะครับ เพราะเรากำลังจะนำ FBS เข้าสู่พื้นที่ member ของเราในเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านและสวัสดีกับ member ที่น่ารักของเราทุกๆท่านด้วยนะครับ เนื้อหาในวิดีโอนี้ครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่อง Time Frame ครับ Time Frame ก็คือกรอบเวลาที่เราใช้ในการวิเคราะห์กราฟราคา ซึ่งหลายๆ คนอาจจะเคยศึกษาตามเว็บไซต์อื่นๆ หรือว่าตามช่อง YouTube อื่นๆนะครับ หลายๆ คนก็อาจจะมองว่า Time Frame ที่ดีที่สุดก็คือ Time Frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง 15 นาทีอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในวันนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่นั้นนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์กราฟราคาด้วย Time Frame ที่แตกต่างกัน 3 Time Frame ด้วยกัน เป็นการวิเคราะห์กราฟราคาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องให้เครดิตกับต้นฉบับของวิดีโอนี้นิดนึงนะครับ ก็คือเราได้เนื้อหามาจากช่อง ETM FX ก็เป็นช่องที่พูดถึงเทคนิคเกี่ยวกับการเทรด Forex ที่ดีช่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังสนใจอยากที่จะรับชมเนื้อหาอื่นๆของช่องนี้คุณผู้ฟังสามารถที่จะพิมพ์คำว่า ETM FX ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นช่อง Forex ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Time Frame ที่เรามันจะแบ่งออกเป็น 3 ช่วงเวลาด้วยกัน ก็คือเขาให้วิเคราะห์กราฟราคา 3 Time Frame นะครับ เริ่มจาก Time Frame ใหญ่ก่อน แล้วก็ค่อยย่อลงมา เล็กลงมา เล็กลงมา ให้เรานั้นเห็นภาพรวมและทำให้เรานั้นเทรดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วงเวลาแรกครับ Macro ครับ Macro ก็คือการดูภาพรวมของกราฟราคาว่ากราฟราคาจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางไหนนะครับ จะเป็น Time Frame ที่ใหญ่ที่สุดที่เราจะใช้ในการวิเคราะห์ และ Time Frame ที่ 2 ครับ Micro ครับ Micro ก็คือการย่อ Time Frame เล็กลงมาอีกนิดนึงเพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะวิเคราะห์กราฟราคาได้เรียกได้ว่าแม่นยำมากยิ่งขึ้นแล้วกัน และ Time Frame สุดท้ายครับ Time Frame ที่ 3 ก็คือ Entry ครับ เป็นการหาจุดเข้านะครับ เขามองว่า Time Frame ที่เล็กลงมาในอันดับที่ 3 เนี่ยจะเป็นการหาจุดเข้าที่ดีที่สุดนะครับ จะทำให้เราเห็นการเคลื่อนไหวที่ดีที่สุด แล้วทีนี้เราควรที่จะเทรดใน Time Frame ไหนดี คือเขาก็จะมีให้เราดูด้วยนะครับว่าเรานั้นเป็นเทรดเดอร์สายไหน สาย position สาย swing trade สาย intraday trade เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังเทรดในรูปแบบใดก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้องยึดตามกฎนี้ก็ได้ คือคุณผู้ฟังลองสำรวจตัวเองดูครับว่า ตอนนี้เราใช้ time frame อะไรเทรดแล้วเราชอบที่สุด แล้วเรารู้สึกว่ามันตรงกับจริตของเรามากที่สุดนะครับ บางคนก็อาจจะแบบค่อนข้างที่จะเข้าเร็วนิดนึง บางคนก็อาจจะมองว่า เราไม่ค่อยที่แบบมีเวลามาเฝ้ากราฟเยอะ ดังนั้นเราก็เทรดออเดอร์หนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้ยาวๆวัน 2 วันอะไรแบบนี้ ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของเรานะครับ แล้วก็ความสะดวกของเราด้วย แต่ทีนี้ครับ การวิเคราะห์กราฟราคาที่เขาบอกมา มันก็จะมี macro micro แล้วก็ entry เนาะ เราควรที่จะวิเคราะห์อย่างไรดี อันดับแรกอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับ ก็คือสำรวจตัวเราครับว่าเรานั้นใช้ time frame อะไรเทรดอยู่ณตอนนี้ อย่างเช่นถ้าเราเทรดด้วย time frame 1 ชั่วโมงอยู่ณตอนนี้ ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายๆ คนน่าจะเทรด time frame 1 ชั่วโมงอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเทรด time frame 1 ชั่วโมงอยู่ ดังนั้น entry ของเราก็คือ 1 ชั่วโมงครับ และทีนี้ไมโครของเราก็คือ time frame ที่ใหญ่ขึ้น ก็จะเป็น 4 ชั่วโมงครับ และ time frame macro ของเราก็คือ time frame รายวันนั่นเองนะครับ ก็คือจะตรงกับเทรดเดอร์สาย intraday trade นะครับ หัวข้อต่อไปเขาก็พูดถึงว่าเราควรที่จะเลือกคู่เงินและสไตล์การเทรดของ time frame เนี่ยให้เหมาะสมกับตัวเราด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราอยากที่จะเป็น swing trader แต่ว่าเราไปเทรดที่ time frame 4 ชั่วโมงเราก็มองว่ามันช้าไปอะไรแบบนี้ เราก็สามารถที่จะเป็น swing trader ใน 1 ชั่วโมงก็ได้นะครับ อันนี้เขาขึ้นอยู่กับเราเลย และทีนี้ครับเราก็เลือก time frame อะไรเรียบร้อยแล้ว เรามาดูกันว่าเราจะวิเคราะห์กราฟราคาอย่างไรครับ ขั้นแรกครับก็มองว่าการที่เรานั้นเปิด time frame มา สิ่งแรกที่เราควรมองคือ time frame macro ครับ time frame ที่ใหญ่ที่สุด อันนี้ผมขอยกตัวอย่างว่าผมเทรดที่ time frame 1 ชั่วโมง entry ของผมก็จะอยู่ที่ 1 ชั่วโมง ดังนั้น macro ของผมก็จะอยู่ที่กราฟรายวันนะครับ ทีนี้ผมก็เปิดกราฟรายวันขึ้นมาเนี่ยครับ แต่ว่าในตัวอย่างเขาจะเป็นกราฟ 2 วันนะครับ today เนี่ยครับ เป็นกราฟราย 2 วัน เอาเป็นว่าสมมุติตอนนี้อยู่ time frame รายวันแล้วกัน อันนี้เป็นโซนที่เราวิเคราะห์นะครับ โซนไฮไลท์สีแดงแล้วก็ไฮไลท์สีเทาตรงนี้ เป็นระดับโซนที่เราวิเคราะห์ เราจะไม่วิเคราะห์ย้อนหลังไปไกลมากนะครับ เราจะวิเคราะห์กันแคบๆตรงนี้พอ เมื่อเราดูตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เห็นได้ว่าตอนนี้ราคาอยู่ในแนวโน้มขาลงในโซนที่เราวิเคราะห์ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นครับเราก็เปลี่ยน time frame ครับ มา time frame ที่เล็กลงก็คือ 4 ชั่วโมงครับ หลังจากนั้นเราย่อมาเป็น time frame 4 ชั่วโมง เราก็จะเห็นได้ว่าอ๋อโซนไฮไลท์สีเทาเนี่ยมันเป็นแนวต้านนะครับ ถ้าเกิดว่าลากยาวไปกว่านี้อีก เราก็จะเห็นได้ว่ามันก็คือแนวต้าน เราก็เห็นได้ว่าตอนนี้ราคาอยู่ข้างล่างนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ข้างบน เราก็รอดูสัญญาณ confirm ครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยน time frame นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีนัยยะสำคัญอะไรที่เราจะเทรด ดังนั้น เราก็รอจังหวะตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือรอดูว่าราคามันจะขึ้นมาไหม เพราะตอนนี้เหมือนว่ามันจะมีการปรับตัวขึ้นใช่ไหมครับ หลังจากนั้นผ่านไปครับ เอ้า ราคามีการปรับตัวขึ้นมาชนแนวต้านจริงๆ ราคาตอนนี้ขึ้นมาชนแนวต้านแล้วนะครับ แล้วก็รอต่อไปครับว่าราคาชนแนวต้านแล้วมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นไหม หลังจากราคาไปชนแนวต้านนะครับ ก็มีแท่งยาวเกิดขึ้นเป็นแท่งสีแดง แบบนี้เราก็ย่อ time frame ลงมาเล็กลงเพราะว่ามันเริ่มมีนัยยะสำคัญว่า ตอนนี้ราคามันจะกลับตัวหรือไม่ครับ หลังจากนั้นครับเราย่อ time frame ให้มันเล็กลงอยู่ที่ 1 ชั่วโมงครับ ปรากฏว่า Time Frame ตอนนี้อยู่ที่ 1 ชั่วโมง เราก็จะเห็นได้ว่าโอ้ตอนนี้เป็นจุดที่น่าสนใจเลย เป็นจุดที่เราสามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะครับ เพราะราคานั้นมันมีการไปชนแนวต้าน แล้วมันก็มีการย่อตัวลง แล้วก็เอา stop loss ของเราเอาไว้บนแนวต้านเดิมนะครับ และทีนี้เราก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ได้แล้ว ถ้าตามภาพนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าโซนไฮไลท์สีแดงก็คือโซน stop loss ส่วนโซนสีเขียวก็คือโซน take profit นะครับ หลังจากนั้นครับ ราคาก็มีการขึ้นไป test แนวต้านอีกรอบหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นราคาก็มีการร่วงลงมาในโซนสีเขียว ก็สามารถที่จะทำให้เราทำกำไรได้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์กราฟราคาด้วย time frame เพียวๆเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ใช้เทคนิคอื่นเลย ผมก็เลยมองว่าเราสามารถที่จะนำเทคนิคอื่นเข้ามาประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์กราฟด้วย 3 time frame นี้นะครับ ผมก็เลยมองว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นวิดีโอเทคนิคการวิเคราะห์กราฟที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ นี่จะเป็นเนื้อหาทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ และหวังว่าคุณผู้ฟังนั้นจะสามารถที่จะนำเนื้อหาเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการเทรดของคุณผู้ฟังได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟังจนจบนะครับ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอหน้าผมจะพูดถึงเรื่องอะไรอย่างไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด